อันนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่า มันเป็นผลมาจากการขอดุอาของมูซา จำได้ไหม ก่อนหน้านี้มูซาขอดุอาว่ายังไง ตอนที่ฟิรเอาเนี่ยบอกว่าจะฆ่าจะจัดการมูซาแล้วมูซาได้ยินข่าวนั้นมามูซาขอดุอาว่ายังไง อุซตุบิร็อบบีวะร็อบบิกุม มูซาเคยขอดุอาจากอัลลอฮฺตะอาลาว่าฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจาก กุลลุมุตะกับบรินญับบาร์ จากคนที่โอหังจากคนที่ตะกับบรจากคนที่เป็นเผด็จการอย่างฟิรเอาน์ มูซาขอดุอานี้อัลลอฮฺตะอาลาให้เกิดผล ด้วยการส่ง ใครก็ไม่รู้ซึ่งมูซาอาจจะไม่รู้จักนะ มาช่วยมูซาทางอ้อมมาชาอัลลอฮ์ เห็นไหมโดยที่มูซาไม่ต้องออกโรงเอง มีคนอื่นต่างหาก มาช่วยมูซา นี่คือ อะไรที่มันมหัศจรรย์มาก เพราะฉะนั้น บางครั้ง เวลาที่มีใครเกิดปัญหาอะไรกับเรา จ้องจะทำลายเราจ้องจะทำร้ายเรา ขอดุอาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala ยาอัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากคนที่มาจ้องทำลายฉัน บางที คนที่แก้ปัญหาให้กับเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเราหรอก แต่ Allah Taala ส่งใครก็ไม่รู้ มาช่วยแก้ปัญหาให้เราโดยบางทีเราไม่รู้จักเขานะเนี่ยอย่างผู้ชายคนนี้ Allah Taala ส่งมาจากไหน ไม่ได้มาจากบันิอิสราเอลด้วยซ้ำไม่ได้มาจากพวกของมูซาด้วยซ้ำมาจากใคร มาจากคนใกล้ตัวฟิรเอาน์เอง มาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับดุอาของมูซาเร็วมาก เห็นไหมในขณะที่ฟิรเอาน์กำลังวางแผนแล้วว่าจะฆ่ามูซาอย่างไรเนี่ย มีคนคนหนึ่งจากพวกของฟิรเอาน์เองขึ้นมา ปกป้อง มูซาอะลัยฮิสสลาม